ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้บาร์บี้ก็จะมาทำคลิปความรักนะคะ ดวงความรักให้กับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของเต็ง 100% สำหรับใครที่อยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย แล้วก็บาร์บี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ก็คือคอร์สที่บาร์บี้กำลังจะทำอยู่นะคะ ก็เดือนมกราคมที่บาร์บี้สอนเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 คอร์สนะ ราคาก็ กำลังจะปิดรับราคาพิเศษแล้ว แต่ว่าราคาใครที่มาทีหลังก็สมัครได้นะคะ จะขึ้นราคา up เรื่อยๆ แต่ว่ายังไงมันก็คุ้มอะคลาสนี้แบบดุเดือดมาก เป็นคลาสที่ทุกคนจะต้องลง เพราะว่า คุณเข้ามาดูแล้วว่าคุณต้องมีภาวะอกหักเสียใจ จัดการกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้ ใครที่อยากได้คลาส 21 วันลืมแฟนเก่า คนที่ เสียใจอกหักนะคะ ซึมเศร้ากินไม่ได้นอนไม่หลับ อะไรอย่างเงี้ย แบบมีความรู้สึกแบบเครียดนะคะ แอดไลน์มาได้เลยเนาะ คลาสนี้คือดีมาก ดีกว่าการดูดวง100เท่า พันเท่า คือดูก็ดีแล้ว แต่ว่ายิ่งมาเรียนก็ยิ่งมีความรู้สึกแบบ นอกจากได้คำตอบแล้วยังจัดการความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็อีกคลาสหนึ่งเป็นคลาสของไพ่ Romantic Angel นะคะ ไพ่นางฟ้าอันนี้นะ ใครที่สนใจอยากเรียนก็ แอดมาเลยนะคะ และสำหรับคลาสเดือนกุมภาพันธ์ อันนี้เปิดราคา Early Bird แล้วนะคะ ก็จะมีคลาสทำยังไงให้เขาตกหลุมรัก โดยใช้ rapport เนาะ ใครที่กำลังแอบรัก แอบชอบใครสักคนหนึ่งหรือกำลังคุยคุยกันอยู่ แล้วอยากจะ commitment อยากจะคบกับเขา อยากจะทำให้เขาชอบเราเลือกเรา อยากจะ คุยกับแฟนเก่า แล้วอยากจะให้แฟนเก่า ประทับใจเราอยากกลับมาหาเรา หรือว่า มีคนที่มีแฟนแล้วก็ได้นะคะ อยากจะให้แฟนเนี่ยใส่ใจเรามากขึ้น ดูแลเรามากขึ้น ชอบเรามากขึ้น ไม่เอนไปทางมือที่3หรือว่าหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าใครอยากทำให้ใครก็ได้ตกหลุมรักนะคะ เข้าคลาสนี้เลยเนาะ โดยการใช้ rapport นะคะ กฎของ NLP วิธีการสื่อสารต่างๆนะ ชื่อคลาสว่าทำให้ตกหลุมรักนะคะ ทำให้คนตกหลุมรัก แล้วก็อีกคลาสหนึ่งเป็นคลาสไพ่พระพิฆเนศนะคะ ใครที่สนใจอยากเรียนก็มาเรียนได้เนาะ รีบๆมานะคะทุกคน ราคา Early Bird นะคะ ใกล้แค่เอื้อมนิดเดียวเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชาวราศีพิจิกคุณจะได้ไพ่อะไรบ้าง ขอพลังงานไพ่ด้วยค่ะ ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก Justice ตกลงมานะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งสถานะนะคะ แล้วก็ไพ่ปลุกเสกเนาะ ไพ่ยิปซีปลุกเสก <gasps> 10 ดาบ เดี๋ยวดูก่อนนะ พิจิกเหมือนมีเรื่องให้คุณต้องรู้สึกเจ็บ <laughs> อ่ะเดี๋ยวบอบบี้ขอฝากอันนี้หน่อยนะ ใครที่สนใจอยากสั่งผักอบกรอบนะคะล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายที่มีกีวีกับแอปเปิลนะคะ คือคอร์สราคาสูงมากเลย ใครที่สนใจราคาแบบคุ้มถูกมากๆเลยที่บอบบี้ขายอ่ะ ใครที่สนใจนะคะ กีวีกับแอปเปิลคืออร่อยมาก ล็อตนี้คือล็อตสุดท้ายที่มาแล้วนะคะ ใครสนใจรีบสั่งเลยนะ มีจำนวนจำกัดนะ อีกไม่กี่ถุงก็จะหมดแล้วนะคะ ใครที่แบบลดความอ้วนหาขนมกินระหว่างแบบดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยบาร์บี้แนะนำเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคำถามที่ถามว่าราศีพิจิกเนาะ ยังไงไพ่10ดาบเหมือนเอาคนที่มีคู่ก่อนละกันนะคะ คนที่มีคู่นะคะ10ดาบมันมีสภาวะการเจ็บปวดหรือว่ามีความเสียใจเนาะการแทงข้างหลังการโดนทำร้ายจิตใจอะไรต่างๆเนาะเท่าที่บาร์บี้เห็นก็อาจจะเป็นในเรื่องของ สภาวะความคิดมากความแบบ นอยความห่างไกลด้วยนะคะเหมือนแบบคุณมีความรู้สึกคิดถึงอาจจะมีความห่างไกลในเรื่องของระยะทางเนาะอาจจะไม่ได้มาเจอกันบางคนดิวกับต่างชาติต่างประเทศได้นะคะมีแฟนก็อาจจะดูเหงาๆดู lonely หน่อยช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นด้วยสถานการณ์โควิดด้วยแหละที่ทำให้ต้องห่างไกลกันเนาะ ไพ่ขึ้นมาว่า มันมีความคิดมากนะคะ มีความคิดถึงด้วยนะคะก็บาร์บี้รู้สึกว่า มันอาจจะมีในเรื่องของความไม่เข้าใจด้วยนะคะการทะเลาะหรือว่าการหวาดระแวงว่าคนรักเนี่ยจะไปมีคนอื่นหรือเปล่าในขณะที่แบบเหมือน มีเรื่องของระยะทางมาคั่นกลางอะไรแบบนี้นะคะก็สิ่งที่บาร์บี้อยากจะบอกก็คือว่า อยากจะให้ชาวราศีพิจิกเหมือนแบบว่านอยแฟนหรือว่าคู่รักเนี่ยน้อยๆลงนิดนึงนะคะคือแบบว่าพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนิดนึงนะคะในเรื่องของความห่างไกลนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรถ้าไม่ไว้ใจกันอ่ะมันจะเกิดการทะเลาะกันนะคะถามว่ามันมีโอกาสที่จะนอกใจได้ไหมโดยส่วนตัวพี่รู้สึกว่าถ้าคุณเป็นแฟนหรือเป็นครอบครัวกันแล้วส่วนตัวมองว่า อาจจะมีในเรื่องของการแบบหวั่นไหวนะคะหมายถึงคู่รักของคุณเนี่ยหวั่นไหวไป มีความรู้สึกกับคนอื่นบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเท่าที่บาร์บี้ดูยังไม่ได้ถึงขั้นแบบน่ากลัวหรือว่าถึงขั้นที่จะแบบนอกใจอะไรขนาดนั้นนะคะก็ยังอยู่ในแบบขอบเขตที่พอที่จะรับได้อยู่นะยังไม่ได้เห็นถึงแบบความ ออกนอกลู่นอกทางถึงขั้นแบบนอกใจขนาดนั้นนะคะก็ยังพอรับได้นะยังไม่ได้มีอะไรมากนะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้ายิ่งห่างกันเนี่ยก็ยิ่งแบบต้องคิดถึงกันมากขึ้นหรือว่าต้องยิ่ง take care กันมากขึ้นนะบางทีลอง search พวกแบบ long distance relationship เนาะเมื่อก่อนมาบี้แบบมี long distance เยอะมากหมายถึงว่าความสัมพันธ์ที่ระยะไกลเพราะว่าเคยไปอยู่เมืองนอกมาเนาะแต่ว่าตอนนี้คือแบบ ไม่รู้สิ ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่ง ถ้ามันแล้วแต่คู่เนาะค่ะพี่มองว่าต่อให้อยู่ไกลกันมันก็อาจจะไม่ใช่อุปสรรคอะเพราะว่าบางทีความรักอยู่ใกล้กันก็เหมือนไกลกันมันก็มีเนาะมันเป็นอะไรถ้าคนเรามันรักกันมากจริงๆอะระยะทางไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่เท่าที่ดูเนี่ยมันขาดความเข้าใจกันนะคะขาดความเข้าใจกันเข้ามาแล้วต่างฝ่ายต่างก็มีอีโก้กันเนาะแล้วก็ดูเหมือนแบบ มันมีเรื่องของภาระหน้าที่ในการที่แบบต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะไม่สามารถที่จะอยู่ใกล้กันได้นะคะแต่ส่วนมากถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันคิดถึงกันมันก็จะดีเนาะแต่ว่ามันส่วนมากมันจะเป็นความคิดมากมากกว่านะคะแนะนำว่าคนมีคู่อย่าคิดมากเนาะส่วนสำหรับคนที่โสดไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างโสดไม่ชัดเจนนะคะ มาวิรู้สึกว่าเหมือนแบบความหวังที่คุณกำลังจะมีกับคนคนนี้หรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะชัดเจนขึ้นมาเนี่ย ยังลิบหลี่นะคะยังลิบหลี่ยังไม่เห็นถึง การมีสถานะต่อกันนะสำหรับคนโสดไม่ชัดเจนนะคะอาจจะมีช่วงนี้อารมณ์น้อยใจบ้างนะคะก็คือเขาคนนั้นคนที่คุณถามถึงเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยตอบแชทหรือว่าอาจจะตอบน้อยอะไรแบบนี้นะคะมีบ้างเนาะสำหรับส่วนตัวมาไม่รู้สึกว่า ถ้าคุณหวังมากเกินไปบาร์บี้รู้สึกว่าคาดหวังมากก็ยิ่งผิดหวังมากนะสำหรับคลิปนี้ชาวราศีพิจิกนะคะ มีความห่างไกลระหว่างคุณกับเขามีความไม่เข้าใจกันแล้วก็โอกาสที่จะสานความสัมพันธ์มาไม่รู้สึกว่ามันยิ่งห่างไกลนะคะยิ่งห่างกันไปยิ่งไม่ค่อยเข้าใจกันยิ่งอะไรแบบเนี้ยนะถามว่ามีเกณฑ์ที่จะได้คบกันไหมยังไม่เห็นนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยให้ระวังในเรื่องของบุคคลคนนั้นเนี่ยต้องสืบดูดีๆนะสาเหตุที่เขาชัดเจนกับเราไม่ได้อาจจะเพราะว่าเขามีครอบครัวหรือมีแฟนแล้วอยู่หรือเปล่าถ้าสมมติว่าคุณรู้อยู่ตั้งแต่แรกว่าเขามีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วโอกาสที่คุณจะเจ็บเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะคะ มีโอกาสสูงมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วบี้รู้สึกว่าเขาก็น่าจะยังไม่ตัดสินใจที่จะเลิกกับครอบครัวมาคบกับเราเนาะสำหรับคนที่โสดสนิทเลยเป็นยังไงบ้างความรักของคนโสดสนิทเลยบาบี้มองว่า เหมือนอารมณ์แบบยังลืมแฟนเก่าไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะเหมือนแบบบาร์บี้รู้สึกว่ามันมี feel แบบอารมณ์แบบยังเสียใจนะคะคนโสดโสดสนิทเลยอะยังเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วนะคะเนี่ยไพ่10ดาบขึ้นมานะคะยังรู้สึกอะไรอาวรณ์กับคนที่จากไปยังคิดถึงเขาอยู่เนาะแล้วก็ถามถึงเรื่องความรักครั้งใหม่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็มีแต่ว่ามันเหมือนแบบเข้ามาเพื่อเยียวยารักษาความรู้สึกของคุณมากกว่าแต่ว่าไม่ได้เชิงเป็นคู่รักนะคะยังมองว่าชาวราศีพิจิกคนโสดยังคงตัดสินใจที่จะเก็บตัวเองอ่ะไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะต้องลองเปิดโอกาสลองเปิดโลกของตัวเองออกมาบ้างมี่เข้าใจว่ามันเป็นอาจจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยแหละที่มันทำให้ตัวคุณอ่ะ เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะ ออกไปข้างนอกได้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าไพ่ขึ้นมาว่าถ้าตัวคุณเองอ่ะแบบตัดสินใจที่จะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองคือจริงๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนก็ได้นะหมายถึงว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการที่แบบ เรียนรู้คนอื่นหรือว่าในการที่ทำกิจกรรม activity อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีมากนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่ามีโอกาสสูงมีเกณฑ์สูงมากเลยว่าคุณจะ เหมือนคุณจะคิดถึงแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยมากจนเกินไปนะคะค่อนข้างปักหลักแล้วก็เหมือนแบบว่ารอคอยให้แฟนเก่ากลับเข้ามาด้วยนะรู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังอะไรอาวรณ์หรือกำลังเจ็บปวดกับความรักอยู่เหมือนกันนะคะ แนะนำคลาส21 วันเลยนะคือเดี๋ยวหาว่าบี้ขายของคือแบบ มันดีจริงอ่ะมันดีจริงเพราะว่า ไม่อยากให้ใครเป็นทุกข์บี้อะเคยเขาเรียกว่าอะไรวะตอนที่บี้อกหักอะ move on บี้เป็นคน move on ช้ามากทุกคนแบบ เนี่ยคือสิ่งที่แบบบี้เอามาเป็นทางลัดเลยในคอร์ส21 วันลืมแฟนเก่าอะ บี้เคยประมาณ 2-3 ปีอะ คือเป็นคนที่แบบรักคนยากแล้วแบบลืมยากมากคือรักยากมากแค่ไหนลืมยากมากเท่านั้นแล้วแบบโอ้โห move on ไม่ได้แบบ2-3 ปีอะ คือมันเสียเวลาชีวิตมากเลยพอโตมาแล้วแบบรู้ว่าแบบมัน เรา get แล้วอะเนาะมันก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนแบบว่าหาทางลัดให้ทุกคนลืมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Romantic Angel นะคะไพ่นางฟ้านี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ Romantic Feeling เนี่ยเห็นว่าคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่เป็นคนมีคู่อ่ะอาจจะต้องหาแบบ express ในเรื่องของความโรแมนติกนิดนึงนะคะ New Love เห็นไหม ความรักครั้งใหม่สำหรับคนโสด แล้วก็ reconciliations อาจจะมีเกณฑ์ที่คนเก่ากลับเข้ามา reunion เนอะแต่อาจจะไม่ใช่คนเก่าแบบ คนที่คุณรอคอยก็ได้ อาจจะเป็นคนเก่าในชีวิตก็ได้ที่แบบห่างหายกันไป แล้วก็กลับเข้ามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Religion Factor Express Your Love คนที่เป็นคนมีคู่อ่ะบาร์บี้แนะนำว่าหวานหวานเติมความหวานให้กับกันบ้างนะคะ เปลี่ยนจากการประชดเป็นการ ใส่ใจซึ่งกันและกันจะดีกว่าเนาะ ไหนๆก็ห่างๆกันแล้วอะนะคะ ส่วนคนโสดไม่ชัดเจนกับ ส่วนคนโสดไม่ชัดเจนก็ควรที่จะเปิดใจลองมองคนใหม่ๆดูนะคะ แล้วก็คนโสดด้วยเหมือนกันนะคะ เท่าที่ดูเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวคลิปนี้นะคะ ราศีธนู ราศีพิจิก ราศีกันแล้วก็ราศีเมษกับมิถุน ขอพลังงานไพ่หน่อยนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับ ชาวราศีพิจิกหน่อย ปรับสมดุลอารมณ์ของตัวเองให้ดีขึ้น ลดความคาดหวัง ให้น้อยลง หาความสุขให้กับตัวเองมากขึ้น ปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระ หรือเรียกง่ายๆคือการปล่อยวางนะคะ พยายามทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกอารมณ์ดี ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ เหมือนแบบช่วงนี้ไบโพล่านิดนึงนะคะ ในชาวราศีพิจิก อาจจะแบบจริงๆแล้วอ่ะ มันเหมือนแบบว่าใช้คำง่ายๆเลยคือพยายามหาความสุขได้ด้วยตัวเองให้มากนะคะ ในอนาคตบี้อยากจะทำคอร์สรักตัวเองเลยอะแบบวิธีการรักตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหลายๆคนน่ะ แม้กระทั่งตัวบี้เองเมื่อก่อนอะ แบบไม่รู้จักวิธีการอยู่ด้วยตัวเองอะบี้แบบเป็นคนที่แบบอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็อยากจะทำอันนี้มาช่วยคนเหมือนกัน เพราะว่ามันมีหลายคนมากที่เป็นแบบนี้ อยากให้เธอบอกว่ายังรักกันเหมือนเคย อันนี้คือข้อความที่คุณอยากจะบอกเขาหรือเขาอยากจะบอกคุณนะคะ ถ้าเรื่องราวสลับกันเนาะ จะดีแค่ไหน หากเราได้กอดกันแน่นๆสักครั้งหนึ่ง ฉันทำอะไรผิดฉันขอโทษนะคะ เขาอยากขอโทษคุณแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับเธอนะคะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บาร์บี้ด้วย ใครที่อยากดูส่วนตัว อยากเรียนคลาสไหนหรืออยากซื้อของก็แอดไลน์มานะคะ ใครที่มาดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ให้บี้ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย